ธรรม,มาวุโทวะหลวงปู่สาครธรรม,มาวุธววัดเวลุวันตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแสดงธรรมเมื่อวันที่2พฤษภาคม2568ใจอันนี้มันมีความรู้อันเดียวที่ตั้งอยู่ได้ยังอื่น เข้ามาอยู่เกี่ยวข้องกับใจอันนี้ไม่ได้เรากำหนดให้ร่างกายมันว่างเป็นอากาศไปเลยไม่มีร่างกายที่ว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไฟก็ไม่มีกลายเป็นเหลือแต่อากาศเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าสุญโยคือความว่างเปล่าแล้วที่ทิมานะ้ำมันจะตั้งอยู่ตรงไหน กิเลสพันห้าตันหาร้อยแปดมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหนเพราะมันเป็นสุญโยทั้งหมดคือเป็นของว่างเปล่าการเดินมรรคการทำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสนามลบมันอยู่ที่นี่ สนามรบมันอยู่ที่เมืองกายนาคนครนี่คือสนามรบเราจะต้องสลายร่างกายให้เห็นตามความเป็นจริงเรียนพระมาจากพระอุปชายด้วกันเหมือนกันเรียนมาคำเดียวกันพระอุปชาก็บอกคำเดียวกันกับคนรุ่นก่อน ตั้งแต่ราธะาพามมาจนมาถึงยุคปัจจุบันนี่กบ็บอกกรรมฐานห้าอันเดียวกันบอกผมบอกขนบอกเล็บบอกฟันบอกหนังทำไมมาให้ความสำคัญกับกรรมฐานห้าเพราะมันหลงกันอยู่ทุกวันนี้มันหลงกรรมฐานห้า ไม่ได้หลงกิจหลงกรรมฐานเห็นผมเห็นขนเห็นเล็บเห็นฟันเห็นหนังนว่าเป็นอะเป็นสุภะไม่ได้เห็นเป็นอะสุภะเห็นว่ามันเป็นของสวยของงามเห็นว่ามันเป็นของสะอาดสะโอแล้วันนี้มาดูสิบันนี้ อาบน้ำมนะันสองรอบสามรอบเขามาปลูกลานปลูกบ้านสร้างเมืองเสร็จแล้วนะร่างกายนี่ยาสะผมนั่นแฟซซาแฟเซอร์อะไรที่สำหรับสะหัวตาก็ยาหยอดตาหูก็ยาหยอดหูฟันก็ยาสีฟัน ยาสีฟันแต่ละยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเคยมีคนเอามาให้ตั้งแต่ต่างประเทศก็เราก็เลยเห็นว่ามันเป็นของที่มาจากต่างประเทศเราก็เลยลองถามเขาดูว่าอันนี้ยี่ห้อน,นี่แหละดีที่สุดของต่างประเทศทั้งแปลงทั้งยาสีฟัน ตัวหลอดอยาที่ฟันคู่นแปลงอันเพราะว่าสามพันบาทหรือสี่พันจำไม่ได้แต่ว่าหลายพันเน่่แลราเอามาใช้เหงือกมันก็บวมอย่างเก่าถึงเวลามันบวมมันก็บวมเพราะว่ารถ การบวมเงือกแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยเราใช้ไปสามสี่วันมันบวมขึ้นมาให้ดูบวมหุบขึ้นมาให้ดูก็เลยหยุดใช้ดูที่ก็ปลูกตึกหลังบารมเทิมนะแล้วที่ฟันไปดูที่คอนเกตที่แถวไอ ถ้าเหลือคงเตยโรงงานยาสิฟันคอนกรีตมีที่เกือบร้อยไร่มีที่เราไม่เคยเข้าไปเราแต่เราเคยไปผ่านๆไปเห็นว่าโรงงานยาสิฟันคอนเก,ตเกร,เรเเต,รโ,รงงกตโรงงานยาสิฟันโซเล็กก็เคยเข้าไปอยู่อันนี้เป็นคนรู้จักกันโรงงบรุมเทม ตึกกี่ชั้นโรงงานเกือบ20ไร่มีคนงานเป็นพันอย่างสบู่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรแล้วแต่ใครจะคิดขึ้นมา เราจ่ายค่าสุกพันเกี่ยวข้องกับร่างกายนี่โอ้โหปีปีหนึ่งไม่ไม่น้อยนะเป็นหมื่นล้านนถ้รวมกันหมดอย่างยาสิฟันคอนเจตนีนปีหนึ่งก็หลายหมื่นล้านนั่นน่ะมันสะอาด ทำไมต้องมาใช้ยาที่ฟันมันสะอาดทำไมต้องมาใช้สบู่อาบน้ำเห็นไหมว่าร่างกาย,ยงงม,กม,มันเป็นยังไงความเป็นจริงของมันเป็นยังไงร่างกายเหมือนอุปชานะบอกพราะอุปชาบอกจบเราก็รับอามะพันเตว่าข้าวกับผมจะพิจารณาตามพระอุปชาสั่ง ันสั่งอะไรบ้างไปพิจารณาผมพิจารณาขนพิจารณาเล็บพิจารณาฟันพิจารณาหนังตามควรเป็นจริงถ้าผมตามควรเป็นจริงลองเอาผมมาวางไว้ในจานข้าวตักข้าวมาสักจานหนึ่งจากกระพีหนึ่งเสร็จแล้วเอากำผมวางลงไปสักกำหนึ่ง เราจะทิ้งทั้งจานหรือจะอเชี่ยเฉพาะผมออกเราจะกินไหมจานข้าวจานนั้นนั่นฉะนั้นวิธีการคิดทำไมพระอุปชาเป็นความสำคัญอะไรกับกรรมาฐานห้าทุกวันนี้ มันแสดงทิฏฐิมานะอาสวะกิเลตมันก็มาตั้งอยู่ที่กรรมฐานห้านี่เพราะมันเห็นที่มันรวมกันไม่ได้เห็นว่ามันแยกกันความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะอาสวะกิเลตทั้งหลายก็หามาสําหรับที่จะเอามาบารุงบังเลกรรมฐานห้านีนน่มาสร้างที่รับที่นอนแต่สุดท้ายมาเวลานอนจริงๆ สามศอกครึ่งยินรับที่นอนเก้วแหวนเงินทองสะสมมาชั่วชีวิตหนึง่งสุดท้ายมาก็เอามาทิ้งมีใครเอาไปได้บ้างขนาดเขาใส่ปากอัดใส่ปากเขาเรียกว่าเงินปากขีมีสเปเลอรหัวใส มันเจ็บเงินปากผีเจ็บเงินปากผีหกเดือนนี้ไมได้แปดหมื่นกว่าบาทเหมือนก็เลยเขียนประกาศว่ากรรมการที่จะทอดพระป่าสำหรับที่จะสมทบทุนสร้างให้ซ่อมเมนซ่อมสลาซ่อมสลาสวดศพซ่อมอะไรต่ออะไรต่างๆ ในหกเดือนนะั้นมันก็เขียนกรรมการชื่อกรรมการทุกคนทุกคนทุกคนไว้ลูกเต่าเราปอเขามาเห็นเนอะ,ะพ่อเขามาเป็นกรรมการสร้างวัดไอ้ซ่อมวัดด้วย <c oughs> เขาก็เอามาให้ทอดพระป่าหกเดือนทอดพระป่าแล้วมันก็เก็บจากเงินปากผีได้แปดหมื่นกว่าบาทแล้วก็ลูกหลานเขาเอามาร่วมคุณทอดพระป่าครั้งแรกมันได้ห้าล้านขวหรื้อเท่าไหร่หลายล้านอยู่ เขาจำไม่ได้ตัวเล็กกลมๆเงินเหรียญบาทเขายัดใส่ปากให้ัะเพอเอยังควักเอาเลยเรามีสิทธิ์อะไรที่จะงับมือไว้ได้ไหมถ้ามันควักเอาเรางับมือไว้เลยไม่ได้รองเท่าถุงน่องรองเท่ามันนี้มันถอดเอาหมดแหละ นาฬิกมนาฬิกาหมดนี่มันรูดเอาหมดที่ใส่ไว้กับกรลืหลเราเห็นหรอกแต่เราก็เห็นบางครั้เราก็ไปเพราะว่าเขาให้ไปอาบน้ําศพก่อนเผาเราก็ไปอาบน้ําศพก่อนเผาก่อนตอนที่เขาเตรียมการเขาเตรียมการอะไรเขาเตรียมการสาหรับที่จะรูดเอาทรัพย์สมบัติของคนตาย รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาสุดท้ายมาเอ๊ะมันทําอะไรโอ้มันไปถอดเอารองเท้าถอดเอาของทุกอย่างอันไหนที่มันถอดได้เจ้าแหว,วนเงินทองเพชรนินจินดาที่ใส่ไว้ในมือแหวนเพชรแหวนเพชรเชนี่ยมันรูดเอาหมดมันก็จะโยนไปหาคนที่เขาเป็นสายกันคนถอดก็มีหน้าที่ถอด แต่คนรับของไปก็มีหน้าที่รับของไปเราไปยืนดู้ที่ไปอาบน้ําศพก่อนที่เขาจะเผาไปเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งขึ้นมาญาติอย่าพึ่งขึ้นมาก็เหม,มันอะไรให้เตรียมการก่อนโอ้เตรียมการสําหรับที่จะเอาทรัพย์สมบัตินั่นดูซิว่า เราอุตส่าห์สะสมเาแหว,วนเงินทองมาเพชรนินจินดามาใส่เต็มมือแต่พอไปถึงสับปปเลอสัปปเลอมันเอาหมดไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโต้แยง้งญาติพี่น้องก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโต้แยง้งเพราะว่าเขายังไม่ให้ญาติพี่น้องขึ้นมาตอนที่ก็เปิดหีบ โดยบังเอิญที่เราขึ้นไปพราเราเป็นพระเขาไม่บอกว่าไม่ให้ญาติพี่น้องขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมาฉะนั้นถึงว่าสนามรบของผู้ปฏิบัติยกเอากายคตาสติกรรมฐานนี้ขึ้นมาเป็นเครื่องรบให้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแนวทางของพระอุปชาสอน แล้วเราทำให้ได้ทุกเวลาไม่ว่าเราจะเดินเราจะยืนเราจะนั่งเราจะนอนกำหนดได้ตลอดเวลาเห็นร่างกายนี่มันกระจายออกไปให้เราเห็นเราจะดูเป็นธาตุก็เป็นธาตุเราจะดูเป็นอาการก็เป็นอาการเราจะดูเป็นอายตนะก็เป็นอายตนะตามที่เราต้องการแล้วก็เราจะวางร่างกายอันนี้ ใ้ถมทับแผ่นดินอยู่แล้วก็วางลงไปได้เลยจิตก็สงบลงไปถึงอัปปนาสมาธิได้เลยเพราะมันไม่มีสิ่งสงสัยในร่างกายพอจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิตามแนวทางของสมถะกรรมฐานแล้วเราก็ถอยกลับมาพิจารณาอีกพิจารณาซ้ำซากๆอยู่นจนกลัวมันพอ มีใครมาบอกเราบ้างเวลาเราทานข้าวเอาข้าวใส่ปาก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 ,ปากเคี่ยวแล้วก็กืนเคี่ยวแล้วก็กืนพอรู้ว่ามันอิ่มใครมาบอกจะให้พ่อแม่มาบอกหรือจะให้ญาติพี่น้องมาบอกหรือจะให้คนข้างเคียงมาบอกว่าพอแล้วพอแล้วอย่าไปกินเดี๋ยวท้องมันจะแตกก็ไม่เห็นมีใครบอกเรารู้ตัวของเราว่าเราทำงานนี่ มันพอหรือยังไม่พอเราพิจารณานี่มันพอหรือยังไม่พอเราต้องรู้ตัวเราไม่มีใครที่จะมาบอกได้เรากำหนดให้ร่างกายมันว่างเป็นอากาศไปเลยไม่มีร่างกายที่ว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเป็นลมก็เป็นไอ ลมก็ไม่อ้ไฟก็ไม่มีกลายเป็นเหลือแต่อากาศเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าสูญโยคือความว่างเปล่าแล้วทิฏฐิมาน้ำจะตั้งอยู่ตรงไหนล่ะวันี่จ 1, 5, ิเลตพันห้ตันหาร้อยแปดมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน,นเพราะมันเป็นศูนโยทั้งหมดคือเป็นของว่างเปล่าไม่มีอะไร ที่จะให้เราเกี่ยวข้องกับใจของเราเราเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ร่างกายอันนี้พอเราเห็นตามความเป็นจริงอันนี้มันไม่มีอะไรที่จะมาให้เราติดใจในร่างกายอันนี้ฉะนั้นมันเหลืออะไรอยู่เหลือจิต จิตที่เป็นตัวปฏิสนธิวิญญาณมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเข้ามาห่้มห่อเหรมันจะหุ้มห่อได้ยังไงเพราะเราสลายมันลงไปหมดแล้วทิฏฐิมานะอาสวากิเลสมันก็สลายไปพร้อมเงินกับร่างกายมันไม่มีที่ตั้งใจอันนี้มันมีความรู้อันเดียวที่ตั้งอยู่ได้อย่างอื่นเข้ามาอยู่เกี่ยวข้องกับใจนี้ไม่ได้ พราะอะไรเกิดขึ้นมาเราก็รู้เราก็ทิ้งรู้แล้วเราก็ทิ้งรู้แล้วเราก็ทิ้งสุดท้ายมามันก็ไม่มีอะไรมันมีแต่ความว่างเปล่าที่ว่าสุนโยเป็นของว่างเปล่าเอาพิจารณาต่อไปถ้าเราสลายร่างกายลงไปได้แล้วงานต่อไปที่จะทำนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะไม่มีที่ตั้งของทิฏฐิมานะอาสะวะกิเลสไม่มีที่ตั้งของสกายทิฏฐิไม่มีที่ตั้งของวิกิกิจฉาของศีลพัตตปรมาตเพราะเมื่อมันไม่มีที่ตั้งสกายทิฏฐิมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงในใจของเราเพราะมันไม่มีที่ตั้งมันไม่เห็นอะไร ไม่เห็นร่างกายอ,นนาาอ,อ,าอันนี้ว่าเป็นเราเป็นของของเราไม่เห็นขันห้าอันนี้ว่าเป็นเราเป็นของของเราขันห้าก็เป็นสะพานอันหนึ่งหรือเป็นเรือเป็นสําหรับที่จะเดินทางอันหนึ่งเท่านั้นเมื่อขันห้านเปรียบเทียบเหมือนกับเรือหรือเหมือนกับแพที่เราจะข้ามน้ําเท่านั้นเมื่อเราก็น้ำข้ามน้ําถึงฝั่งแล้วเรือหรือแพน,นั้น มีความจำเป็นอะไรที่เราจะแบกมันขึ้นไปไม่มีความจำเป็นถ้าเราข้ามอบายภูมิสีได้แล้วเนี่ยไม่มีความจําเป็นที่จะมามีภาระกับเรื่องร่างกายอันนี้ร่างกายนี้ก็เห็นว่าเป็นขันห้าแล้วก็ดูแลรักษามันไปทนุถนอมมันไปเท่าที่เราจะใช้งานมันไปในระดับหนึ่งเท่านั้นพอถึงเวลาตามอายุไขของมัน เรายอมรับเรื่องของความเป็นอายุไขเรายอมรับในความเป็นกรรมยอมรับในความทั้งกรรมทั้งอายุไขเมื่อมันสิ้นสุดหรือเกิดอุปาคาตโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาเรายอมรับอย่างภาคภูมิใจไม่ต้องกระเสือกกระสนที่จะไปอยากให้มันหายหรืออยากให้มันไม่หายเราก็รักษาไปตามอาการ มอรักษาไปตามอาการเท่านั้นเพื่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่เขาจะได้ทำบุญสุนทานเราไม่ได้ต้องการที่จะรักษาให้มันหายเพราะว่ามันเป็นธรรมดาของมันพมโลกเขายังมีจุติพบเนี่ยในมนุษย์สโลกมันจะไปเหลืออะไรในพมโลกมันยังจุติเลย จะเป็นพรมลูกฟักลูกเพิกอะไรก็ตามมันจุติได้ทั้งนั้นเทวดาอินพรมยมยักษ์จุติได้ทั้งหมดอย่างมัคคามาน์ที่เป็นพระอินอยู่ทุกวันนี้มีอายุไขอยู่สาสบอายุไขเอสามสิบสงไข จะสิ้นสุดก่อนผู้เจ้าของเราตัดสู้ที่อยู่ที่เวลุวันพระอินนี่ลงมาหาวิศนุกรรมคือที่แรกไปหาทั่วกพม,มโลกว่าใครจะมายืดอายุพระอินได้มัคะมานกคนนี้ขอให้ยืดอายุได้ ไปทั่วภม,มโลกไม่มีใครยืดอายุได้ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาประชุมกันไปประชุมกันมาวิษณุกรรมเทพบุตรนี้ก็เลยเสนอกึ้นว่าเอ๊ะได้ข่าวว่ามีพระผู้มีพระภาคเกิดขึ้นแล้วในโลกน่าจะเป็นคนที่จะยืดอายุได้สุดท้ายมาก็หายจากเทวสวรรค์ลงมา ในเวรุวันมามากับทูลผู้เจ้ามาฟังเทศพระพุทธเจ้าสุดท้ายมากับประกาศตนเป็นพุทธมามะกะแล้วก็ประกาศตนเป็นหัวหน้าพุทธมามะกะพอประกาศตนเป็นพุทธมามะกะเนาะ อายุยืดออกไปอีกสามสิบอสงงไขอีกอสงงไขในเทวโลกมันไม่เหมือนกันในเมืองมนุษย์นะคนละเรื่องกันมัคคะมานพคนนี้ที่เป็นพระอินอยู่ทุกวันนี้เป็นอุบาสกพอประกาศตนเป็นอุบาสกคนหนึ่งแล้วก็ ตั้งแต่ยืดอายุไขออกไปแล้วบั้พยายามจะหาทางลงมาถวายอาหารบิณฑบาตกับพระพุทธเจ้าปดีหรือกับพระสงฆ์สาวกที่ออกจากสารสมบัติที่เวลุวันหนึ่งคราวหนึ่งพระมหากัสสปะเข้าสารสมบัติอยู่เจ็ดวัน แล้วพอออกจากสันสมบัติแล้วจะไปบินทบาทบ้านยายแกสองตายายพระอินโกลงดูสัตว์โลกมองเห็นเลยว่าพระมหากัตนจะออกจากสันสมบัติวันนี้แล้วก็ได้นิมิตว่าจะต้องไปโปรดยายแก่ตายายสองคน ที่อยู่ฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นข้ามสะพานไปแต่พระอินทร์แปงลงร่างมาเป็นยายแก่อยู่ฝั่งแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งปลูกบ้านปลูกเบื้อเหมือนกันหมดกับในนิมิตของความหากัะตปะทำตัวเป็นคนแก่สายตาสั้นทำเหมือนกันกันกบตายาย แล้วพอมหากัตปะออกมาบินทะบาทพอมาถึงบ้านตายายเทียมตาก็ถามยายว่ายายได้เตรียมอะไรไว้ไหมถ้าเตรียมไวก้ก็นิมนต์พระคุณเจ้าก่อนยายก็บอกว่าได้เตรียมตานนั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าก่อนยายก็เอาของออกมา ทั้งอาหารทั้งข้าวทั้งอะไรข้าวปลาอาหารเอาออกมาจากเทวโลกมาใส่บาตรพอเปิดหม้อข้าวออกเท่นนั้นเนี่ยพระมหากรตปะนี่รู้นี่อันนี้มันกินอันนี้มันไม่ใช่กินในเมืองมนุษย์เป็นกินอาหารที่มาจากเทวโลกข้าสักกะเธอยังโลภในบุญกุศลอยู่เหรอ หมอมฉันยังมีความต้องการอยู่เรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องอายุไขกับหมอมฉันก็ต้องการยังต้องการเรื่องอายุไขยังต้องการเรื่องบุญเรื่องกุศลต้องการทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับชาวบ้านโดยทั่วไปเพราะหมอมฉันเป็นพุทธมามะกะหมดเลยพอไปถึงบ้านยายบัานนี้ ก็เลยได้แค่เป็นเศรษฐีในชาติปัจจุบันไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพระราชาหรือไม่ได้เป็นพระเจ้าจัากรพรรดิถ้าได้ใส่บาตรพระมหากัสปะแล้วนี่ความตั้งใจอยากจะเป็นราชาธิราชก็จะได้เป็น อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็จะได้เป็นในชาติปัจจุบันเลยแต่แล้วถกูกตักตวงเอาก่อนก็เลยได้เป็นแค่เศรษฐีในชาติปัจจุบันมีคนมาอนุทนาสาธุการด้วยข้าวปลาอาหารต่างๆของใช้ของสอยต่างๆเป็นเศรษฐีขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมฟังธรรมและพิธีบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนะกาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดศมหาราชบรมนาศบอพิษเนื่องในวันวิสาขาบูชาวันที่11พฤษภาคม2568เวลา11นาฬิกา30นาทีณศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิเลขที่บัญชี718 0317 ศูนย์เจ็ดหนึ่ง